นี่ครับ
ไอพี่โรตีมันมันมันเปิดประตูเปิดอะไรได้ปะอันเนี้ยมันเปิดประตูเปิดกระโปรงเปิดอะไรได้ปะ
ลองดูก่อน
เฮ้ยเปิดได้วะข้างหลัง
เออ
เฮ้ยรถคันนี้หนีตำรวจปะ
ศรัทธามันเข้าใจ
จากปูนรถคันนี้จากปูน
ไปเลโก้เจอเจอคันไหนไอ้กวนตีนปาดแม่งได้ไหม
มันมันมีใครกวนตีนมันจะมีใครกล้าว่าแบบถ้าเขามาหาเรื่องอะไรปุ๊บเราลงไปสิบกว่าคนนี่เขาคงจะไม่ไม่อยากมีเรื่องอ่ะ
สิบกว่าคนนี่มีแต่หมัดใช่ไหมเนี่ย
มีอาวุธกันอยู่ลุง
มีวุฒิมีวุฒิเลยดูก็มองบัวลุงมองบัว
หมายถึงปากอะอาวุธ มีปากเป็นอาวุธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจอดก่อนขอจอดก่อน
น้ำมันหมดเหรอ
หมด ผมเติมน้ำมันแป๊บนึง
โซเฟอร์กูพอเลยลงลงลงเลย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 
ถึงแล้วสาย
สายแปดต้องการตัวผมนะครับ
ลงเลยลงไปเติมลงไปเติม
อันนี้ขึ้นได้เหรอครับเนี่ย
ได้ได้ได้
ครับ
ไปไหนครับเนี่ย
ไปจกปูนครับตำรวจมันจะไปจับใครวะถ้าเรามีสิบคนแล้วไปจกปูนแล้ววิ่งหนีหมดอ่ะ
ก็นั่นแหละจับแบบวันนั้นแหละอืม
ก็จับแบบวันนั้นแหละ
มันขี่มาหาผมนะแต่ว่ามันมันขี่ไปหารถมากกว่าเออพี่โรตีไปจกปูนกันปะ
ข้างหลังข้างหลังตรงไปเลยตรงถอยหลังถอยหลังถอยหลังเลย
ปูนเยอะเหรอมาดิเอาดิมาเดี๋ยวปูนมาดิ
อย่าชนอย่าชน
โยนก็ทำไมอะพี่
ผมเลี้ยวผมเลี้ยว
มันเลี้ยวยากมันเลี้ยวยาก
ขึ้นเลย
ขึ้น
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวพูดมากเดี๋ยวพูดมาก
จะพาไปสวรรค์
ไปไปครับพาไปเที่ยวครับ
ไปสวรรค์
พาไปวัด
ไปสวรรค์ไปที่ชอบขึ้นไหม
ผมไม่ตายทีใช่ไหม
พี่จะถามเยอะนี่พี่จะขึ้นพี่ก็ขึ้น
จะขึ้นก็ขึ้นนะ
แปลกๆว่ะ
โหดนะโหดนะ
ไปจกปูน
ตึกตึกขวาเนี่ยป้าป้าก็ปล่อยไว้เนี่ยตึกขวาเนี่ยแล้วก็วิ่งหนีเอาเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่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 
ฮะ
รับ ฮะอะไรนี่งานไปลงไปทำงาน
เดี๋ยวป้ามารับ
เออเดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ
นี่คือจกจกกันเหรอ
ใช่ไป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 
โอ้โหแล้วคนเต็มเลยแล้วเราไม่เกมกันหมดเหรอ
ไปแล้วอ่ะ
อย่าแผ่วครับอย่าแผ่ว
ตำรวจมาสองคนแต่เราจกเป็นร้อย
มาเต็มเลย
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันได้จกเลยมันก็มาเต็มแล้ววะ
ทุกทุกทีที่ได้
เจอกันทางแรกไอแอบมองใต้กระโปรงจอดทำไมอะนะเฮ็ดให้ไอลงไปไหนครับเนี่ยสายสายสายแปด
รับส่งนัก
รับส่งนักเรียนนักศึกษาตำรวจครับขึ้นขึ้นรถไหมครับ
ค่ะตึกหลงไหวครับ
ไม่ไม่แพงครับขึ้นรถไม่แพงครับคุณตำรวจ
ขึ้นขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
เอออันนี้มากี่คนฮะ
ไปส่งไปส่งได้ครับ
ผมผมมารับนักเรียน
มาคนเดียวครับ
อ๋อแล้วนักเรียนเหรอฮะ
ใช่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 ช่วงนี้นักเรียนเขาเรียนหนักเลิกเลิก
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้มากันครบยังฮะ
นักเรียนเสพยาเพราะว่าเนี่ยทำไมตำรวจมาเนี่ย
นักเรียนเสพยาบอกว่า
บอกว่าอย่าเสพอย่าเสพ
อย่านักเรียนแม่งเสพยากันว่ะ
ไอ้เหี้ยเออตำรวจมาเลยเนี่ยอะไรวะรอดไหมแค่นั้นแหละ
เขากำลังจะลงมาครับ
น้อง report
สี่คนครับลงข้างล่างอีกเป็นหก
ประมาณยี่สิบคนครับ
เฮ้ยอย่าล้นดิอย่าล้นดิโอ้ยนักเรียนกูล้นหล่น
เอาตรงนั้น
ตกตายสองคนน่ะเขาตกตายสองคน
อย่าอย่ายิงยางผมเลยครับขอร้องนะได้ปะขอต่อรองก่อนได้ปะเร็วๆดินักเรียนเรามาอยู่นี่นี่ ไอ้เหี้ยนักเรียนพวกมึงเสพยากันพวกมึงทำผิดเอ้ยกูไม่เกี่ยว พวกมึงเพื่อนเกี่ยว
ไป
ไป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 
Let go let go
Let go Let go
ส่งนักเรียนดีกว่า
เบียดขวาไว้เบียดขวาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจยิงยางผมนะผมขอนะ
ยิงแล้วยิงแล้ว
รถมันเบาโอ้โหคุณตำรวจเล่นแรงอ่ะ เล่นแรงไปอ่ะเล่นแรงเกิน
เบียดไม่ได้เบียดไว้เบียดไว้
หมดแล้ว
น่าเรียบร้อยคุณตำรวจเล่นแรงไปแล้ว
ใช่
ทำอะไรผมไม่ได้หรอกจริง
เชี่ยตำรวจเยอะจัด ไอ้เหี้ยตำรวจมา เออ อยู่ๆก็เสียตังค์
ไม่มีปูน ไปที่สุ่มเสี่ยงเนื้อสองพันสิบนาทีครับ
ครับอันเจียวครับ เป็นไรกัน
เฮ้ยนั่นมัน
อันนี้ผมปรับนะอันนี้ผมปรับนะ
มันจะหัวเราะต้องปรับนะครับต้องปรับ
อันนี้อันนี้พี่จอนอันนี้เพื่อนเพื่อนพี่จอนนี่ปลอมแปลงเอกสารนะ
เออ
ออฟอ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อันนี้ปลอมแปลงเอกสาร
นะอันเจียวไหมอันเจียวไหม
เอ่อ
คนไม่รู้ไม่ผิด
ใครมีบัตรอ่ะใครมีบัตร
กูมีเพื่อนกูมีกูมี
เออเอาเอากับบุกนินนะครับ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรครับผมมี
เลขอะไรครับ
เดี๋ยวพี่รับให้เพียว เล
เลขอะไรครับ
รีบล็อกไปจัง
ใส่ใส่ไอ้นี่พี่
เขาล็อกไว้นะ
ได้ได้อันเจียวแล้วก็ปล่อยครับ
ได้สี่คนเองว่ะ
สามอะไรนะน้องเอ้ยพี่
เอ้า
สามเก้าสามครับผม
ตัวนี้มาจากไหนวะ
เอาเข้าไป
มาวิ่งสวนมาดิมาดิ
เอ้าไม่ถูกอ่ะสามเก้าสาม
ใครเต็มไปหมดเลย
ไอ้เก้าสามเก้า
ไปโรงพยาบาลก่อน
อ๋อเป๋แล้วอ่ะ
เออพาไปโรงพยาบาลกันก่อนไหม ครึ่งหลอดเหมือนกันเนี่ย
จะหมดหลอดแล้ว
ขับขับเข้าไปข้างในได้ปะ
เออ ขี่เข้าไปก็ได้ หมื่นเดียวแค่นั้นนะ
เพื่อพี่เพื่อพี่เพื่ออะไรเพื่ออะไร
มีที่กำบังอยู่
แค่หมื่นเดียว
หมื่นเดียวพี่จ่ายคนเดียวเอาไปแม่งถ้าเอาทั้งรถได้เรียบร้อย
เข้าได้ เราก็กะ
โรงพยาบาลไปโรงพยาบาลกัน
ล้อล้อหน้าเข้าได้ล้อหลังก็พาไปได้แล้วแบ็คลิสทั้งคันอ่ะหลังโรงพยาบาลอ่ะขี่เข้าไปทะลุเข้าไป ใครจะมันแบ็คลิสเนี่ย
ไปลงเราไม่เกี่ยว
แบ็คเป็นเป็นคนคนไปแล้วกันเดี๋ยวคุณเลย
อ้าวตกรถเหรอ
ไม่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 เดี๋ยวก็แบ็คลิสไง
อ๋อ
ขอดูบัตรประชาชน
ผมนั่งรถเข็น
ใช่ใช่แจ๋วฮอนแซ่บ
ฮะแล้วมันจะใส่ใส่ใส่บินผมอ่ะมา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร
ประชาชนทะเบียนบ้านครับ
ครับกสิน
ใส่บินนะครับ
มีแต่ใบไอเนี่ยครับใบอนุญาตคนโสด
ทะเบียนบ้านผมไม่ได้เอามาครับ
ไปกันดีกว่า
เอาแบ็คลิสนะเอาเอาสเก็ตบอร์ดเอาเอา
เอาไงรับ
แค่วางไม่ได้เล่น
หมอสเก็ตบอร์ดนะหมอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ใครครับ
วันที่สิบ
ขอหัวฟ้าน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมผมไม่มีนู่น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 ขอบอกนู่น
สายไหมสายไหมสมิธ
คนไหน
หลุดครับมันหลุดมือครับหมอ
ไม่ใช่ของผม
มันหลุดมือมันหลุดมือ
ร่วงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บครับมันร่วง
ไม่เกี่ยวผมเลย
ร้อนตัวนะดูไอเตียงนั้นร้อนตัวนะ
มันร่วงเหมือนมะม่วงครับมะม่วงก็ร่วงอะไร
หมอแก้วหมอแก้ว
โดนโดนหมื่นหนึ่งเด้อ
หมอหายแล้วหมอเอาลงได้เลยไอคนเนี้ย
ยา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 
เอาลงเอาลงเลยครับหายแล้วครับ
ยายายา
หายแล้วไงพี่หายแล้วไม่ใช่เหรอวะ
จับมือนะครับคุณหมอจับมือแฟนคลับ
เอาไม่จับมือครับ
ลงมาเลยหายแล้วพี่อ่ะ
ลูกเสือเลยแบบเนี้ย
หาย
กดกูกดปุ่มปิดเครื่อง
ครับหายแล้วครับลงเลยครับ
รำคาญตาวะ
ผมเคลียร์เอง
คนไข้หายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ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 ไปแล้วครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ว่าเคสกูคงเป็นเคสพิเศษอะแบบกะแบบหายแล้วเอาให้มันรีบออกไป
ถ้าคุณไปกับผมผมว่าคุณจะปลอดภัยดี
ไอ้นี่ยังไม่หายครับไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวให้มันอยู่ตลอดไปเลยครับ
ใช่แล้วครับ
ผมน่าจะติดเตียงครับ
เราตีเอาชุดคืนมาแล้วหรือ
ไม่เอาวันนี้
เฮ้ยสเก็ตบอร์ดใครเนี่ย
คุณหมอคุณหมอเขาเอาสเก็ตบอร์ดเข้ามาครับแบล็คลิสต์ไหมครับเนี่ย
คนไหนเอาสเก็ตบอร์ดเข้ามา
ก็เขานั่นแหละครับก็เขานั่นแหละ
ไม่ไม่นี่ไอคนเนี้ยเนี่ยนี่นี่คนเนี้ยลุง
เออขอให้หมอด้วยว่ะ
เนี่ยลุงคนนี้
ไอ้ไอ้หนวดเนี่ยครับไอ้ไอ้หนวดเนี่ยครับ
แบ็คลิสครับ
แล้วรีบมาเลยครับ
เก็บเก็บ
เก็บไว้เก็บไว้ก่อนผมเก็บไว้ก่อนผมเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนกูไปละกูไปอยู่ละคุณหมอขึ้นมาคุณหมอ
Let's go คุณหมอจะไปด้วยเหรอครับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยคุณหมอลีลาหน่าเล่นตัวคุณหมอของเราขึ้นครบยังเนี่ยขึ้นครบยัง
ครบแล้ว
เขาแล้วเขาแล้ว ไป
ได้คุณหมอไปสักคนหนึ่งว่ะ
ฮะอยากได้
เออเออเออ
เบาเบาเบา
ไม่ได้ตั้งใจครับคุณหมอ
ตั้งใจครับตั้งใจครับ
ออกไม่ได้เลยครับ
จะไปแก้ตัว
ออกไม่ได้
เชียร์เฮ้ยตีเทียเลยเนี่ย
เดินหน้าเดินหน้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เดี๋ยวนึงนึงกำลังเลี้ยว
ขวา
เฮ้ยใจเย็นนะเป็นไงเซียน